สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับเจมม่วงนะครับ เจมม่วง MVP ของเรานะครับ ผมก็ใส่เกียร์ประมาณนี้นะครับสำหรับเกียร์เจมม่วงนะครับ เจมม่วงนะเป็นสายไหวพริบนะครับ skill แรกก็จะเป็น buff พวก แม่นยำทักษะแล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับ ส่วน skill ที่2นะ จะเป็นยกเลิกทักษะอมตะศัตรูนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสภาพศัตรูนะ ตามเลเวลกับ คูณกับ 0.05 นะครับ ถ้า140 ก็ประมาณ 7 วินะครับ ถ้า 240 ก็น่าจะประมาณ จำไม่ได้ครับทุกคน <laughs> ก็คูณ 2 ไปนะก็น่า14 วิหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ความสามารถแรกก็คือ เวลาถ้าตายนะครับ ก็จะฟื้นฟูแร่ธาตุกลับคืนมาในบางส่วนนะครับ ส่วน skill ที่2ความสามารถที่2นะครับ ก็จะเป็นขัดขวางการผลิตแร่ธาตุก็คือ combo ตัดแร่นะครับ เหมือนพวกดุริยางค์บอสจระเข้นะครับ เกียร์ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ผมจะให้แนะนำเกียร์ฟรีนะครับ เกียร์ฟรีสำหรับสายไหวพริบนะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมหาให้ตัวอย่างนะครับ คนนี้เลยครับดูได้เลยนะก็ดาวินชีตัวนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม ใส่เป็นไม้คทาแห่งเกียรติยศนะครับ แล้วก็รองเท้าลดแร่ช่องสุดท้ายก็คือหลบ skill ใช้ skill นะครับ หรือว่าถ้าใครกลัวมันบางไปก็ เปลี่ยนช่องกลางเนี่ยเป็นโล่แห่งการปกป้องก็ได้ครับ นี่โล่ ตัวนี้เลยนะครับ เห็นไหม คนนี้ใส่เกียร์ฟรีได้ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ ถือว่าชมเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ถ้า max แล้วนะครับ ผมก็ยังแนะนำไม้คทาเกียรติยศอยู่นะครับ เพราะว่ามันปล่อยตัวไวนะครับ เพราะว่าเจมม่วงเนี่ยอยากให้มันแม่นจริงๆนะ ให้มันปล่อยตัวมาไวๆเยอะๆนะครับ มันจะได้ skill ออกแบบรัวๆนะครับ ทุกคน อันนี้ก็เป็น ตาม <laughs> สไตล์ผมนะครับ ผมก็จะเน้นการปล่อยตัวไวนะ เดี๋ยวไปทดสอบกันนะครับไปทดสอบแค่ด่านเดียวพอแล้วนะ ก็จะด่านที่396นะครับ ให้ดูความแม่นยำ ของ skill ที่2เจมมืดนะครับเนี่ยเห็นไหม buff skill แรกนี่ครับ buff skill แรกแม่นทักษะแล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับ แล้วก็จะ buff skill แรกอีกนะครับ นี่แล้วก็ปล่อย skill ที่2นี่ไงครับ เห็นไหมบอสอาจจะไม่มีค่าหลบอะไรมากนะครับ ก็เลยจะโดนเจมม่วงเล่นงานรัวๆหน่อยนะนี่ก็ประมาณนี้ครับทุกคนเห็นไหม skill ไม่มี damage นะครับ จะเป็น skill ป่วนนะครับ ป่วนก็คล้ายๆกับแปลงร่างศัตรูให้เป็นหินนะครับ ไม่ต่างจาก stun นะครับ เนี่ยศัตรูทำอะไรไม่ได้เลยครับทุกคน เห็นไหมเป็นหินหมดเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ของเจมมืดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู PVP กันเลยละกันผมจะจัดไว้อยู่ทีมที่2นะครับ นี่เห็นไหมทีม ทีม A เลยทีม B ครับ แต่ผมจะปล่อยทีม B มาก่อนนะ นี่เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปดูกันที่ PVP นะครับ ปั้น max มานี่คือแบบโอ้ยไม่ผิดหวังจริงๆนะสำหรับเจมม่วงครับผมก็จะไป master 3ให้ได้นะครับ รอบนี้นะก็จะจบลีกอยู่ที่ประมาณ180 ruby นะครับ โอ้โหเกียร์คนนี้เขาใส่แน่นมาก ดูดิ เจสสิก้าแสงคือแบบโอ้โหเกียร์แน่นจัดนะเห็นไหมส่วนใหญ่เขาจะลดแร่ ลดระยะเวลาในการสร้าง ranger นะครับ มันจะเป็นดีนะมันจะปล่อยตัวไวครับทุกคน ทีมนี้โอ้ยไม่ไหวครับมีตัวบินผ่านก่อนนะขอจะเจอที่ไม่มีตัวบินทีมนี้ครับ ไปกันเลยละกัน เราจะไปดูนะครับว่าเจมม่วงของเราเนี่ยจะเสก พวกอยู่เพชร1ให้กลายเป็นหินได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมอยู่เพชร1นะครับก็ พยายามจะขึ้นมัด3ให้ได้นะครับแล้วก็จะจบมัด3ให้ได้นะนี่ไงครับเริ่มแล้วครับ เจมม่วงเริ่มเสกฝ่ายศัตรูเป็นหินแล้วครับทุกคนปล่อยออกมาเยอะๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะ ทำหน้าที่ของเจมม่วงเองนะครับเนี่ยเห็นไหมทำไมทุกคนถึงอยากได้นะครับสำหรับเจมม่วงนะคือ นี่ครับเริ่มเปลี่ยนร่างแล้วนะเห็นไหมทุกคนดูดิเท่ากับศัตรูไม่ได้ทำอะไรเลยนะอยู่เฉยก็โดนเปลี่ยนร่างนะครับทุกคนไม่ได้ใช้ skill ไม่ได้ buff ไม่ได้อะไรทั้งนั้นครับได้แค่ได้รับ buff จากเพื่อนที่ยังไม่โดนเปลี่ยนร่างแค่นั้นเองนะครับนี่เห็นไหมความเกรียนของเจมม่วงนะครับดูดิคือมันเปลี่ยนร่างค่อนข้างจะเยอะนะครับทุกคนเนี่ยดูอัตราละมันนะ1 2 3 4 5 6 ตัว 7 ตัวครับทุกคน เนี่ยเห็นไหม สุดยอดไหมครับเนี่ยเห็นไหมดูดิ พอตัวที่ออกป้อมมา2ตัวก็โดนเปลี่ยนร่างแล้วครับทุกคนดูดิ ผมก็จะขอใช้ combo ถ้าไม่ตายของผมนะครับเดี๋ยวผมอาจจะแพ้ได้นะนี่ ใช้ในลีกเพชร1ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ครับทุกคน max เลยนะเนี่ย ถ้าไม่ max ก็จะตามประสิทธิภาพนะครับถ้าตัว Ranger max เนี่ย มันจะรีดประสิทธิภาพได้ดีที่สุดเลยนะครับ ถ้าเกียร์ใครเจ๋งอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ ขอกด auto คูณ2เลยแล้วกันนะครับวัดกันเลยนะครับว่าใครจะแพ้ใครจะชนะนะครับตอนเนี้ยผมอาจจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าผมเนี่ยทำการยัดศัตรูอยู่ที่หน้าป้อม ก็ลำนำเย้ายวนของลิลูก้านะครับก็ไปลำนำธาตุมืดฝั่งนู้นนะครับให้ตีป้อมตัวเองนะครับก็ความดีของ ลำนำโอ้ยเกียร์ตึงโอ้ตึงมากดูดิ เกียร์7ดาวใส่ให้บอสจระเข้นี่คือแบบโอ้ยตึงเปี้ยเลยนะ เกียร์ชิ้นนี้ผมไม่ใช้นะผมมองว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คือมันไม่ดีเลยครับค่ามันอ่ะผมใช้กระเป๋ายังจะดีกว่านี้อีกนะมันดีตรงที่ option เสริมนะครับ สามารถเลือกหลบ skill ได้เลือก ลดแร่ได้นะครับมันดีตรงที่ option เสริมแค่นั้นครับนอกนั้นไม่ดีเลยนะทีมนี้ก็ ใช้เจมม่วงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปลองนะครับว่าเจมม่วงไงเนี่ยมันจะดีกว่ากันนะเพราะว่าเจมม่วงผม max ด้วยผมก็ใส่เกียร์ให้เต็มอยู่นะครับยกเว้นช่องกลางนะช่องกลางเป็นเกียร์6ดาวนะแต่ก็เป็นเกียร์6ดาวที่ดีที่สุดนะครับเทียบเท่าค่ากับพวก7ดาวได้เลยนะ เพราะว่า7ดาวบาง อันนะครับ สามารถเทียบได้เลยนะ เพราะว่า6ดาวของจันทาเนี่ยมันค่อนข้างจะดีนะครับ ยกเว้น เป็น ของตกแต่งนะครับ ที่มันแจกฟรีนะ มันจะมีการเพิ่ม ถ้าผมจำไม่ผิดนะค่าเกียร์ของมันก็คือเพิ่มโอ้ยอุ้ย ไม่ได้อ่านโอ้โหชินจังฉีดผมยับเลยครับทุกคน เนี่ยแหละทำไมผมถึงกลัวชินจังนะครับเพราะชินจังนี่เป็นตัวที่โหดมากเลยนะ คือมันฉีดแรงมากเลยอะคือแบบทีมผมหายหมดเลยนะเมื่อกี้ วัดกันหน่อยละกันนี่ ไม่ไหวนะรอบนี้ไม่ไหวนะครับเจอชินจัง คือน้องชินจังเนี่ยฉีดนี่คือฉีดเวอร์ครับทุกคนไม่ว่าจะธาตุอะไรผมก็แตกหมดเลยนะ โอ้ธาตุไฟผมมีแค่2ตัวเองนะยืนแทบไม่ได้ครับเจอชินจังเนี่ยต้องใช้ combo ถ้าไม่ตายนะครับไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะสู้เขาไม่ได้นะครับตอนเนี้ยเราพอจะสู้เขาได้นะครับนี่ยัดเขาหน้าป้อมนะ เจมม่วงก็ตามเคยนะครับก็สามารถเปลี่ยนร่างศัตรูได้อยู่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไม่ได้นะครับก็เปลี่ยนได้อยู่เหมือนกันนะตอนนี้ก็นี่ครับเป็นหินเป็นหินแล้วก็ตาย คุณนี้ก็คือแบบโอ้โหผมยอมรับนะว่าเปิดเกมมาเนี่ยผมสู้เขาไม่ได้นะครับ ทีมไทยเหมือนกันนะ นี่ไปดูโอ้โหเกียร์เขาแน่นมากเลยครับทุกคน เฮ้ยนี่เกียร์อะไรอ่ะ อ๋อก็โอเคอยู่ครับพลังโจมตีรวมพลังโจมตีรวมนะครับเดี๋ยวบอกให้นะสามารถใส่ให้กับ ไม่ว่าจะไหวพริบหรือว่าสายว่องไวก็ได้หมดนะครับเพราะว่ามันเป็นพลังโจมตีรวมนะครับมันนับโจมตีรวมเลย นี่โอ้โหเกียร์คือว่าเกียร์แน่นอยู่เหมือนกันนะมีเกียร์น้ำเต้าด้วยนะครับในเป็นของอันเลนนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ มาจาก ก็เป็นปีแล้วมั้ง โคลาโบไททันนะครับโอ้ยทีมนี้ มีตัวบินครับผ่านก่อนนะตัวบินนี่ผ่านก่อนนะครับ อ่ะเราทีมนี้ละกันเดี๋ยวไปให้เจมม่วงของเราเนี่ยเฉิดฉายนะครับ เจมม่วงของเราเนี่ยจะแปลงร่างศัตรูได้เกรียนหรือเปล่า ไปชมกันเลยครับ นี่ buff แล้วนะครับ buff อีกหรือเปล่า buff อีกแล้วครับ buff 2รอบนะแล้วก็ skill 2นี่ไงออกมาแล้วครับ2ตัว เจอติดเจมม่วงมาแล้ว2ตัวนะครับเดี๋ยวไปดูอีกนะครับว่าเจมม่วงจะสามารถติดได้เยอะๆหรือเปล่ายิ่งยื้อกันนานๆนะครับเจมม่วงนี่คือแบบยิ่งเห็นชัดนะครับเพราะว่าเจมม่วงนี่ก็จะเล่นงานศัตรูในการเสกศัตรูให้กลายเป็นหินนะครับเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเนี่ยฝั่งศัตรูก็เริ่มกลายเป็นหินแล้วนะครับนี่ รอบนี้เกียร์เขาก็พอดีกับผมนะครับแล้วก็มาวัดกันที่การยื้อ combo แร่หนืดนะครับตอนเนี้ยเกียร์เขาค่อนข้างจะพอดีกับผมนะก็เลยยันกันไว้ได้นะครับ นี่เห็นไหมแล้วเจม่วงของเราก็โชว์ผลงานนะครับ MVP ประจำทีมนะครับสำหรับตัวเจม่วงนะไม่มีตัวไหนแล้วนะครับที่ผม MVP ในทีมผมนะดูดิ ทุกคนดูเอาละกันนะว่ามันเกรียนแค่ไหนครับทุกคนมันเปลี่ยนร่างโหดแค่ไหนนะ อัตราความแม่นยำทักษะผมใช้แค่ใส่แค่ช่องเดียวนะครับนอกนั้นผมใส่เป็นลดระยะในเวลาในการสร้าง ranger ครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดค่าเกียร์ผมให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราต้องจบเกมก่อนนะครับ เจมม่วงโชว์อีกนิดนึงดิ เอาให้เสกศัตรูให้เป็นหินหน่อย นี่ไงครับ เจอไปดีครับลำแสงสายตาจากเจมม่วง สุดจัดนะครับตัวนี้นะก็ใช้ item เพียงแค่ชิ้นเดียวนะครับ ก็น่าจะเป็นโล่นะครับ เพื่อในการ save ชีวิตของเรา ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจมม่วงนะครับผมตีไปแล้ว2รอบนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นคลิปที่ยาวนะครับ ผมก็ตีแค่3รอบนะครับ อุ้ยเกียร์เขาก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับผมมากเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมจะพาไปเปิดเกียร์ของเจมม่วงให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมผมก็จะเน้นที่ option เสริมก็คือระยะเวลาที่สร้าง ranger นะครับ ก็คือปล่อยตัวไวนะ ช่องกลางก็จะเป็นเกียร์ที่ดีสุดนะครับ พลังชีวิตอัตราหลบ skill หรือว่าจะใส่เป็น รองเท้าก็ได้นะครับ ผมก็ อยากจะให้เจมม่วงมันดีที่สุดสำหรับทีมผมนะ แล้วก็ตายยากหน่อยนะ ผมก็เลยใส่เป็นโล่นะครับ ช่องสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ดังโงจันทา เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิตธาตุอัตราใช้ skill option เสริมผมเลือกเป็น หลบ skill นะครับ เพราะว่าหลบ skill ของเราเนี่ยจะได้มีเยอะๆหน่อยนะครับ ก็อยู่ประมาณ 90 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะทนทาน damage skill ศัตรูได้นะครับ เพราะว่าศัตรูเขาใส่ skill มามันก็จะแบบว่าพลาดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว guild war นะครับผมยังไม่ตีนะนี่ผมยังไม่ตีนะครับ guild war นี้นะ เพราะว่าผมจะเก็บไว้ ตัวที่ตึงๆนะครับ ใครทีมไหนตึงผมก็จะจัดทีมนั้นนะ ผมไม่เข้าใจทำไมลูกทีมถึงไปตี อ๋อมันง่ายเหรอ อ๋อนึกว่าทำดีนะผมจะเน้นป้อมหลักก่อนนะครับ ทีมศัตรูก็ผ่านมาได้ป้อมชั้นนอกนะ ป้อมชั้นในยังไม่ผ่านนะ อุ้ยทีมนี้ก็หนาอยู่เหมือนกันนะ ก็ใช้งานก็ถือว่าหนาครับ ถ้าผ่านมาได้อะก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวโอ้โหเสียดายนะ ถ้าไม่เจอทีมนี้นี่คือตึงจัดเลยนะเนี่ย ทีมผมนะ แม็กทั้งทีม ทีมนี้ก็ไม่ค่อยแม็กเท่าไหร่นะครับ ก็แม็กปะไปนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจมม่วงนะ ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเกมตั้งรับไหมว่าเกมตั้งรับผมเนี่ย ที่ชนะเขาได้นะเอาที่ชนะได้นะครับ ดูเกียร์ก่อนนะเกียร์เขาไม่ได้แย่นะครับ เกียร์ก็ไม่ได้หมูนะทำไมเขาแพ้ผมได้ไงอะเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขาแพ้ผมได้ยังไงนะครับสำหรับทีมไต้หวันนะครับเลเวลตำนาน 68 นะครับปล่อยตัวมาเรียบร้อย combo แร่เนิร์ด มีตัว <laughs> รี skill ในทีม2ทีม2ตัวนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับธาตุแสงกับธาตุมืดนะครับไปดูแล้วกันว่า เกมตั้งรับเกมมืดก็ เสกได้หรือเปล่าไปดูนะ เสกได้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีอยู่บ้างนะครับ จะไม่เหมือนเกมตั้งรับเท่าไหร่นะ อุ้ยทีมเขาก็หนาเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เขามีตัวผีจีนด้วยนะครับ ตัวกันบิน นี่ no item นะครับ ไม่ no ไม่ no นะเขากด item แล้วนะครับ ไปดูกันต่อนะครับเขาก็น่าจะทนทาน damage แร่พันธุ์ของเราไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นเขาจะโดนติดแร่พันธุ์รัวนะครับ เพราะว่าเจอ combo แร่พันธุ์ของผมนะครับ ก็จะมี collabo ยาชาฮิเมะครับทุกคน เป็นเซตซึนะกับ ชินจังนะครับ collabo ชินจังนะก็จะเป็นลิลูก้านะครับ นี่ไงติดแร่พันธุ์รัวครับทุกคนปล่อยตัวได้ที่ไหนอะดูแล้วกัน คือ combo แร่พันธุ์มันก็โหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ติดแร่พันพันพันรัวครับ ปล่อยตัวแทบไม่ออกนะครับ นี่เห็นไหมทำไมผมถึงเน้นลดแร่นะครับ เพราะสิ่งนี้แหละ เพราะว่าถ้าเล่นลีกประมาณเพชร2เพชร3เพชร1ก็จะเริ่มเจอ combo แร่พันธุ์นะครับ มันค่อนข้างจะโกงนะครับ นี่เห็นไหม คือบางทีก็ปล่อยตัวไม่ออกเลยนะครับ ถ้าเจอแบบเนี้ยก็ชนะไปที่เรียบร้อยนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ